ต้องเป็นเทศกาลม่วน Festival of Isan Cross ที่ขอน
ครับพวกเราจังหวัดขอนแก่นนะครับกับผมมนต์แคนเขียวนะครับผู้ที่นำศิลปะวัฒนธรรมเสียงลำเสียงแคนไปมาแล้วทั่วโลกครับ อาทิเช่นสหรัฐอเมริกานิวซีแลนด์ฝรั่งเศสญี่ปุ่นและมากกว่า ยี่สิบ ประเทศครับ ทุกท่านรู้ไหมครับว่าศิลปะวัฒนธรรมเสียงลำเสียงแคน คือจิตวิญญาณแทนความรักความคิดถึงของคนอีสานครับดังนั้นนะครับขออนุญาตนำเสนอ ผ่านเสียงลำและเสียงแคนครับ เมือง เมืองใหญ่ตั้งเธอลือนี่ละเดือเมืองขอนแก่น มีเสียงลำเสียงแคน เสียงแผ่นดินสืบไปภูมิใจแท้แก่นนคร งานใหม่ ดังสะท้อนขึ้นซื่อหรือไก่ เมืองผ้าไหมเงางาม เงางาม เท่นขามพุนคำวัฒนธรรมลำลองทำนองท้องถิ่น ศิลปินอังแน่นเต็มพื้นแผ่นผ้าไทยสืบสานอนุรักษ์ไว้ไปส่งเสริมเศรษฐกิจผลผลิตหมอลำหากเป็นซอฟต์พาวเวอร์นำเสนอบ่สุดสิ้น ขนเครื่องขึ้นใส่เครื่องบินอวดโลกใดเมืองขอนแก่น สนามบินคู่กินแฟนคนกะแน่นดอกลังไหล มรดกสืบไปคนรุ่นใหม่ได้ห่วงแหน ทั้งเสียงลำเสียงแคนแก่นขอนนคร กวงป่านเมืองหลวงอีสานแท้ไปมาแว สิมวนซืน ปากกะแตกวึนวึนจับขึ้นเคลื่อนอุบล มุ่นมั่งมีมากล้นคนขอนแก่นแสนภูมิใจ ทั้งผ้าไหมทั้งเสียงลำจือจำนันสาภูมิแผ่นดินภูมิผาภูมิปัญญาภูมิขอนแก่น อวดเสียงแคนให้โลกฮู อวดเสียงลำอวดผ้าไหมให้โลกฮู สู้เอาไว้ แก่นนคร อ่อนสอนเด้ น้อยละนา ครับนี่คือเสียงแห่งจิตวิญญาณของคนอีสานที่ไปมาแล้วทั่วโลกครับ
สวัสดีครับ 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 ก็ไม่รู้จะ present อะไรแล้วนะครับเมื่อวานพูดไปหมดแล้ว วันนี้เราก็จะมาพูดถึงปัญหาที่เมื่อวานท่านกรรมการได้ถามเอาไว้ แต่จริง ๆ แล้วพวกผมดูแล้วก็คือว่าวันนี้ที่ผมสิ่งที่ผมต้องการก็คือ ผมอยากจะมาบอกว่าทำไมต้องเป็นขอนแก่นมากกว่า จากคำถามของท่านกรรมการเมื่อวานนี้ที่เรามีเวลาแค่ สิบห้า วินาที เพราะฉะนั้นก็คือดูโครงสร้างครับ วันนี้ขอนแก่นมีโครงสร้างที่พร้อมรองรับทุนที่ท่านกำลังจะให้เรามา เรามีบริษัทขอนแก่นไมซ์แมเนจเมนต์เรามีบริษัทขอนแก่นพัฒนาเมือง ที่พร้อมจะรับโครงสร้างนี้ และขอนแก่นพัฒนาเมืองก็เป็น social enterprise แบบไม่แบ่งกำไร เพราะฉะนั้นขอนแก่นพัฒนาเมืองกำไรมาเท่าไหร่ก็ต้องทำใส่เมืองต่อไป แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเรายังมีมูลนิธิอีกสองมูลนิธินะครับ มูลนิธิขอนแก่นทศวรรษหน้า และมูลนิธิขอนแก่น สองร้อย ปีเพื่อการศึกษา เพราะฉะนั้นโครงสร้างเหล่านี้เราพร้อมที่จะนะครับเข้ามารับนะครับจากเรื่องเหล่านี้นะครับ อีกอันครับที่อยากขอนแก่นอยากจะบอกก็คือว่า Product ของเราครับ Product ของพวกผม scale ได้ครับ scale ไปในระดับโลกได้แน่นอนผ้าไหม และก็อย่างที่เราอธิบายเมื่อวานนี้ไปทั้ง physical และไปทั้งทางดิจิทัลครับ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือสิ่งที่พวกเราทำมา และตัวที่สำคัญก็คือตัวนี้ครับเมื่อวานบอกว่าผ้าไหมที่มันใช้แล้วมันไม่ค่อยไอ้นั่น เพราะฉะนั้นก็คือเทคโนโลยีของญี่ปุ่นวันนี้เทคโนโลยีในการเราเรียกว่าเทคโนโลยีในการพัฒนาเส้นใยไหมเนี่ยสามารถเป็นสินค้าที่ใช้ได้ทุกวัน ที่สำคัญครับ ถ้างานนี้สำเร็จเราจะพาม่วนไปโตเกียว เราจะพาม่วนไปทั่วอาเซียน แต่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมต้องเป็นขอนแก่น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมภาพเศรษฐกิจนี่เราคุยกันเยอะแล้ว สิ่งที่สำคัญคือภาพเมืองครับ เมืองขอนแก่นมีโครงสร้างที่พร้อม เรามีบริษัทขอนแก่นพัฒนาเมือง เราทำงานกับจังหวัดเราสามารถทำแผน ยี่สิบ ปีได้ เพราะฉะนั้นตัวแผน ยี่สิบ ปีของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยวันนี้เดินมาที่ปีที่ สี่ แล้วครับ เพราะฉะนั้น target ของนี่คือ target ของขอนแก่นคือ สาม เรื่องแค่นั้นเองครับ เพิ่มความโปร่งใสให้จังหวัด ข้อสองคือลดความยากจน ข้อสามก็คือว่าลดความเหลื่อมล้ำ เพราะฉะนั้นเรื่องเมืองเรามีพร้อม อันนี้ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อคืนเจ้าหน้าที่ ลึกไปหน่อยนะครับ ความจริงตรงนี้คือด้านคนครับ ด้านคนครับ ด้านคนคือขอนแก่นได้รับนะครับ เป็นสมาชิกของ UNESCO Learning City วันนี้เรามีการนะครับทำหลักสูตรต่างๆสำหรับเราเรียกว่าการศึกษาคู่ขนาน เพราะฉะนั้นเรื่องหมอลำแล้วก็เรื่องไหม เราก็จะทำหลักสูตรพวกนี้คู่ขนานไปด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้เรากำลังจะขอรางวัลนะครับ UNESCO Learning City เราจะ submit ในปีหน้านี้นะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราบอกไป ตัวเลขครับ ท่านเห็นตัวเลขพวกเราตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่วันนี้ผมอยากจะพูดว่า เงินที่ท่านพูดถึง สิบห้า ล้านที่พวกผมดูเนี่ย พวกผมก็เลย consider ว่าพวกเราเป็นสตาร์ทอัพครับ พวกเราเป็นสตาร์ทอัพทุกท่าน เงินที่ท่านให้มา สิบห้า ล้าน ผมถือว่าเป็น seed fund ท่านเป็น Angel Investor ครับ และเงินก้อนนี้เป็นเงินของผม เป็นเงินของคนไทยทุกคน เพราะวันนี้เราเอาภาษี ไม่ใช่เงินของใคร เพราะฉะนั้น สิบห้า ล้านนี้เราจะดูแลอย่างดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราทำมาก็คือว่าเราจะทำเหมือนกับสตาร์ทอัพและซีรีส์ A ซีรีส์ B เราจะระดมทุนไปเรื่อยๆจะจะถ้าจะพาไหมกับหมอลำไปได้ระดับโลก เราไม่มีทางใช้เงินแค่ สิบห้า ล้านไปได้ถึงขนาดนั้นแน่นอน เพราะฉะนั้นพวกผมก็มีแผนและเราทำมาแล้ว เราเคยระดมทุนที่อเมริกาทำเรื่อง ไอ ซี โอ ครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านเหรียญ เราสามารถทำได้ เราสามารถทำ เอส ที โอ ได้ และเราเคย listed บริษัทเข้าไปที่ NASDAQ แล้ว เพราะฉะนั้นพวก Soft Power เหล่านี้แหละครับ ที่สามารถจะทำให้เติบโตได้อย่างแน่นอน ตอนนี้มาดูครับตรงนี้ครับ จริงๆก็คือว่าถ้าเราใช้ benchmark เราคิดว่าเราจะไปประมาณที่ซิลเดอลียองนะครับ ตรงนี้ที่เป็น benchmark ของเราที่จะจัดงานระดับโลกให้ได้ขนาดนั้น แต่หมายความว่าทุนในการจัดเราจะต้องเกิดการระดมทุนขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นขอนแก่นก็กำลังจะสร้างแพลตฟอร์มต่างๆขึ้นมา อันนี้เลยไปเลยครับ ไม่มีอะไรครับฮะตรงนี้ครับ ตัว Smart Festival ตัวนี้นะครับ เราก็จะทำคล้ายๆกับตัว K Culture ที่เราทำมาที่เกาหลีทำมา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือยอดเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับเอ่อเอ่อเรื่องที่เราจะทำ เอ อาร์ แผนที่แล้วเราจะใช้ เอ ไอ ด้วยครับ ตัวนี้ก็คือว่า point ของเราก็คือว่าวันนี้ท่านเคยจัดงานใช่ไหมครับ จัดแล้วเงินก็หายไป จัดแล้วเงินหายไปของไม่เหลืออะไรเลย วันนี้ที่เราจัดงาน structure ทั้งหมดเนี่ยเราอาจจะเก็บกลับไปรีไซเคิลได้ แต่บาง structure ไม่สามารถรีไซเคิลได้ สิ่งที่เรากำลังจะขอท่านคือ เราจะขอตัวนี้ครับ ตัวนี้เราจะขอเป็นตัว สามสิบ ล้าน สามสิบ ล้านเหรียญเอ้ยสามสิบ ล้านบาทเนี่ย in kind เนี่ยเราจะขอให้เป็นแอปพลิเคชันและตัว เอ ไอ ที่จะทำงานเรื่องนี้ไปตลอด ตัว เอ ไอ ตัวนี้จะเก็บ Data ของม่วนเอาไว้ตลอด และม่วนจะฉลาดขึ้นทุกปีทุกปี เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะลงทุนครับด้าน tech เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พวกเราทำมานะครับ โอเค ถัดไปก็คือน้องพิงค์
ขอบคุณคุณสุรเอกนะคะ จากการวางแผนค่ะในด้านของการจัดงานอย่างยั่งยืนนะคะ รากฐานที่สำคัญเหล่านี้ค่ะก็จะมาส่งผลนะคะต่อตัวเลขทางเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราได้นำเสนอไปแล้วนะคะตอกย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะว่าสำหรับการจัดงานนะคะม่วน Festival ของเราเนี่ยตั้งใจเลยค่ะว่าในปีแรกนะคะสำหรับ จี ดี พี ค่ะกับรายได้นะคะผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดเนี่ยปีแรกนะคะจะต้องมากกว่า สองร้อย ล้านค่ะโฟกัสย่อยเข้ามาค่ะที่เฉพาะตัว festival ของเราเนี่ยจะต้องมากกว่า เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ล้านบาทนะคะ และย่อยลงมาอีกค่ะ อย่างที่เราบอกค่ะว่าเราไม่ได้แค่จะขายผืนผ้าไหม เราไม่ได้แค่จะขายคิวนะคะของหมอลำแต่เราตั้งใจจะขาย license หรือว่าลิขสิทธิ์ค่ะ ในปีแรกค่ะจะต้องสามารถขาย ไอ พี นะคะหรือว่า license ของลิขสิทธิ์เนี่ยได้มากกว่า สิบ item ค่ะ รวมไปถึงนะคะกับ Media Value เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน พูดกันให้หลาย ๆ คนเข้าใจกันง่าย ๆ นะคะว่า วันนี้ค่ะเมื่อจังหวัดขอนแก่นได้รับงบประมาณจากวันนี้เลยนะคะ เราจะนำไปต่อยอดค่ะในการลงทุนนะคะกับเทศกาลม่วนเนี่ยคิดออกมาแล้วค่ะ หนึ่ง บาทจะมีผลนะคะกำไรนะคะแล้วก็เป็นผล return กลับมาเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้า เท่า รายได้รวมคำนวณ อาร์ โอ ไอ ออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ล้านบาทในปีแรกเลยนั่นเองค่ะ จากตัวเลขนะคะที่เราได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ แผนการลงทุนนะคะที่เราแบ่งอัตราส่วนนะคะออกเป็น สาม ส่วนด้วยกัน ทั้ง สาม ส่วนนี้ค่ะกับส่วนแรกนะคะที่ สิบ ล้านบาทแรกนะคะนำไปลงทุนนะคะในด้านของ Economic นะคะนั่นคือด้านของเศรษฐกิจ ห้า ล้านบาทนะคะในด้านของคนของการ practical ต่างๆ และก็ สามสิบ ล้านบาทนะคะในด้านของทาง พี อาร์ in kind นะคะและลงทุนไปที่ Tech ของเมืองนั่นเองนะคะ สาม อย่างนี้เป็น สาม แผนแต่เราจะมัดรวมกันค่ะ ด้วยเส้นสายลายไหม และเสียงดนตรีโน้ตของหมอลำนะคะ เพื่อให้เกิดค่ะเป็นเทศกาลม่วน คือเครื่องจักรเชิงวัฒนธรรมที่วัดผลได้ เติบโตได้และขยายได้นั่นเองค่ะ นี่คือแผนการลงทุนนะคะในทั้ง สาม ด้านของเราค่ะ มากันต่อนะคะ พอเราพูดถึงนะคะว่าผ้าไหมเอาไปขายเป็นเป็นชิ้นๆนะคะ คิวของศิลปินก็ไปขายเป็นคิวๆเรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้นะคะเราบอกแล้วค่ะว่าเราตั้งใจให้เกิดการลงทุนค่ะในแบบของ บี ทู บี เพราะฉะนั้นค่ะเราจะแบ่งกิจกรรมของเรานะคะออกเป็นคอนเซปต์ค่ะว่า วัฒนธรรมของเราเนี่ยในเทศกาลม่วนไม่ใช่แค่เพียงวัฒนธรรม แต่เป็นสิ่งที่ขายได้จริง แบ่งกิจกรรมหลักค่ะออกเป็นในเรื่องของ business matching ทั้งผ้าไหมนะคะที่จะไปเจอกับดีไซเนอร์ต่างๆ ไปเจอกับผู้ทำงานนะคะ แล้วก็มีโปรแกรมนะคะของ buyer โปรแกรมที่จะเชิญนะคะ ไม่ใช่แค่ในไทย แต่ว่าต่างประเทศด้วย เพราะว่าจังหวัดขอนแก่นของเราค่ะ จากที่ทุกท่านทราบแล้วนะคะว่าเราคือเมืองมัดหมี่โลก เราเป็นหนึ่งในสมาชิกนะคะของหลากหลายสมาคม ไม่เพียงแค่ผ้าไหมค่ะ แต่ว่าเป็นในเรื่องราวของหมอลำด้วยค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะเขาเรียกว่าเป็นชุมทางหมอลำ มีหมอลำมาอยู่ที่นี่กันเยอะเลยค่ะ สมัยโบราณนะคะ ใครไปใครมาอยากมาจ้างงานหมอลำเนี่ยต้องมาที่จังหวัดขอนแก่น เพราะฉะนั้นปัจจุบันเรามีสมาคมหมอลำแล้วนะคะ เราจะไปกันต่อเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่ในเรื่องราวนะคะ ของหมอลำกันก่อนเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าหมอลำเนี่ยเราตั้งใจนะคะที่จะทำลิขสิทธิ์หมอลำ มีการจับคู่นะคะของค่ายเพลงทั้งในและต่างประเทศนะคะ ให้เกิดขึ้นภายในงานค่ะ เราก็จะมีนะคะทั้งเรื่องแรกค่ะ ไอ พี หมอลำนะคะ คุณภาพนะคะของเสียงต้นแบบนะคะที่เราจะขายออนไลน์ด้วยค่ะ Pitching Stage อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะมีการ Business Matching ให้กับนักดนตรีหมอลำเพื่อที่จะได้ขายเพลงกันนะคะ และเพื่อเป็นความยั่งยืนค่ะ หมอลำจะไม่ตายไป หมอลำจะต้องมีผู้สืบทอด เพราะฉะนั้นค่ะเราจะมีการจัดเวทีเฟ้นหาหมอลำหน้าใหม่ให้เกิดขึ้นเป็น contest นะคะในงานนี้ รวมไปถึงนะคะเราก็จะมีตัวอย่างต่างๆ มากมายนะคะ ที่จะเกิดขึ้นภายในงานไปกันต่อเร็วๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่เรื่องของผ้าไหมค่ะ ผ้าเขาเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในตัวของเขาเอง ผ้าเป็นตัวบอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในอดีตก็จะมีรูปแบบการทออีกแบบหนึ่ง ในปัจจุบันก็จะมีการทออีกแบบหนึ่ง พอเราพูดถึงตรงนี้นะคะ เราจะเห็นได้เลยค่ะว่าจริง ๆ แล้วผ้าไหมและผ้าอีกหลากหลายชนิดเลยค่ะ เขามีคุณค่าทางรากของวัฒนธรรมในตัวเขาเอง แต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นค่ะ เมื่อเราจะจัดเทศกาลขนาดใหญ่ การจัด Business Matching เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่การซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งของเท่านั้น แต่ Business Matching ของเราค่ะจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี วันนี้นะคะเราจับมือกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นอยู่แล้วนะคะ ศูนย์หม่อนไหมเรามีศูนย์ในการพัฒนาอยู่แล้ว แต่หลากหลายเทคโนโลยีค่ะ ญี่ปุ่นเขามีเทคโนโลยีที่ดีกว่าเราไหม ฝรั่งเศสเขามีเทคโนโลยีแบบไหนมาจับมือกันค่ะ ขายแลกเปลี่ยนนะคะ ให้เกิดเป็น partner ในการพัฒนาผ้าไหมไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ ในด้านของ เอ ไอ ค่ะ ปัจจุบันนะคะเรานำ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาใช้ในหลากหลายเทคโนโลยี ผ้าก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่เราจะไปไกลกว่านั้นค่ะ ผ้าสังเกตได้นะคะว่าความสวยงามของเขาถูกนำมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าเนี่ยมันสวยอยู่แล้ว แต่มากไปกว่านั้นค่ะ ผ้าเองเขาก็คือเหมือนงานศิลปะ เราจะนำลายผ้าค่ะเข้าไปในระบบของ เอ็น เอฟ ที เพื่อที่จะสามารถขายออกมาเป็นงานศิลปะตกแต่งได้เพิ่มเติมนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะกับระบบของการจัดการนะคะ อี เอส จี Tracking เนี่ยตอนนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะสำหรับการจัดงานในระดับโลกเพราะเราตั้งใจที่จะขายลิขสิทธิ์ของคำว่าม่วน Festival ค่ะ ปัจจุบันนะคะในจังหวัดขอนแก่นค่ะในระบบของการจัดงานนะคะ เราตั้งเป้าค่ะกับ Zero Waste Festival นะคะรวมไปถึงนะคะเรื่องราวของ Carbon Footprint ค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะได้มีการจัดงานในระดับโลกนะคะไปหลากหลายงานแล้ว มีการจัดคอนเสิร์ตนะคะที่จะมีผู้คนเนี่ยไม่ใช่แค่จากทั่วประเทศไทย แต่ว่าเดินทางมาจากต่างชาติด้วยนะคะ ซึ่งในอนาคตข้างหน้ากับการเป็นท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นนะคะ ตอนนี้เราเริ่มต้นขึ้นแล้ว และมากไปกว่านั้นค่ะนั่นก็คือเรื่องราวของการเดินทาง อย่างที่ได้บอกไปเมื่อวานนะคะว่าจังหวัดขอนแก่นของเรามีระบบขนส่งมวลชนสาธารณะนะคะ ที่มีรองรับอยู่เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่มากไปกว่านั้นค่ะ กับ City Bus ที่เรารองรับ เพราะฉะนั้นค่ะเราตั้งใจว่าในการจัดงานเนี่ยเราจะมีจุดจอดรถ เราจะมีจุดที่ให้ทุกๆท่านค่ะ ไม่ต้องนำรถส่วนตัวของท่านมา ไปด้วยกันไปพร้อมๆกัน ลดการสร้างคาร์บอนนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาต่อกันกับอาจารย์ส้มนะคะขออนุญาตเชิญอาจารย์ส้มค่ะ
ค่ะ อย่างที่คุณอิงได้ลงรายละเอียดเรื่องของ Action Plan ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าในส่วนของการยกระดับเทศกาลนะคะ ผ่านพลังของชุมชนนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องลงรายละเอียดในเรื่องของผลลัพธ์ของเยาวชนที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นอนาคตของคนรุ่นใหม่ค่ะ ในเรื่องของการยกระดับเทศกาลผ่านพลังชุมชนนะคะ เราจะจัด Satellite ด้วยนะคะ เป็นไฮบริดไปถึง ยี่สิบหก อำเภอของจังหวัดขอนแก่นค่ะ เครือข่ายศิลปิน ชุมชนนะคะ ชาวบ้านจะต้องได้รับผลประโยชน์ทั่วถึงค่ะ และในส่วนของ Street Mapping Interactive นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมค่ะ ในเรื่องของการปลุกพลังนะคะ เนื่องจากท่านคณะกรรมการให้โจทย์เรามานะคะ ในเรื่องของ พี อาร์ in Kind ส่วนหนึ่งในกิจกรรมนั้นนะคะ เราวางแผนที่จะมีความร่วมมือกับ Content Creator Camp ค่ะ เพื่อลงรายละเอียดร่วมกับ TikTok Thailand นะคะ YouTube และ ซี เอ อย่างเมื่อวันก่อนนะคะ เพิ่งมีการเปิดตัวบริษัทใหม่นะคะ ชื่อ Cloud สิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็รวบรวม Content Creator ทั่วประเทศไทยนะคะ รวมไปถึงเครือข่ายต่างๆ ทั้งระดับนานาชาติเนี่ย แล้วเราก็จะเชื่อมโยงเรื่องของเยาวชนด้วยนะคะ คัดเลือก mentor ค่ะ โดยเฉพาะสายท่องเที่ยววัฒนธรรม MICE Trade Show นะคะ และงานแสดงสินค้ารวมไปถึงเรื่องของแฟชั่น ดนตรีหมอลำนะคะ อาหารแล้วก็เรื่องของ Visual Art บูรณาการด้านต่างๆเข้าร่วมกันนะคะ แล้วก็นำเรื่องของหมอลำเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ ทุกท่านคงจะได้เห็นแล้ว เรามีหมอลำรุ่นใหม่จากวงเสวินใจนะคะ มาโชว์การแสดงให้เราได้รับชมด้วยนะคะ ในเรื่องของเวิร์กช็อปค่ะ จะมีการฝึกการสร้างสารคดีลงรายละเอียดในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะ และเรื่องของการเปลี่ยนการมีส่วนร่วมนะคะ เข้าไปสู่มรดกใหม่ เปลี่ยนซอฟต์พาวเวอร์โดยการร่วมคิด ร่วมสร้าง ร่วมเล่า และร่วมภูมิใจค่ะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะที่เกิดการสร้างคู่มือการจัด Exhibition Trade Show บี ทู บี และ Festival เป็นคู่มือในหลากหลายภาษาด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น และภาษาฝรั่งเศสเป็นต้นนะคะ ที่เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายหลักค่ะ รวมถึงมีการเชื่อมโยงเครือข่าย เยาวชนอาสาสมัครที่จะเป็น volunteer มาเข้าร่วมในงานนี้ด้วยนะคะ และจัดทำสรุปเป็น white paper ค่ะ เพื่อเชื่อมโยงกับส่วนที่คุณสุรเดชได้นำเสนอไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการลงทุน เพื่อเตรียมพร้อมจะขาย license เรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องลงเรื่องของ Data Collection ที่มีรายละเอียดต่างๆที่ครบถ้วนเพื่อเตรียมขายลิขสิทธิ์ต่อไปในขั้นตอนนี้ด้วยค่ะ ค่ะในเรื่องของ พี อาร์ Ecosystem นะคะ เราจะสร้างวงจรตรงนี้ให้ครอบคลุมและครบถ้วน ลงรายละเอียดในช่องทางต่างๆ โดยเฉพาะสื่อพันธมิตรหลักนะคะ ที่ทางจังหวัดขอนแก่นได้ทดลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ และเชื่อมโยงเครือข่ายเช่น เอ็น เอช เค ของญี่ปุ่นนะคะ ที่เขามุ่งเน้นสารคดีเชิงวัฒนธรรม เรื่องของ นิเคอินะคะ หรือ โมโนโคค่ะ ที่จะเน้นเรื่องของ Over Culture นะคะ แล้วก็ อี เอส จี ในลงรายละเอียดนะคะ ร่วมงานกับเช่น ซี เอ นะคะ ที เซ ในการสร้างผลงานในส่วนนี้ค่ะ จังหวัดขอนแก่นเองนะคะ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมในเรื่องของโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Smart Venue นะคะ เรามีไคส์ค่ะ ซึ่งมีพื้นที่กว่า แปดพัน ตารางเมตร สามารถจัดงานแสดงสินค้านะคะ และงานประชุมนานาชาติได้ และมีผลงานการันตีเป็นที่หลากหลาย รวมถึงได้มาตรฐานสถานที่จัดงานของประเทศไทยด้วยนะคะ มีที่พักนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเรื่องของความยั่งยืน Zero Waste Festival ค่ะ ที่เราจะจัดการตอกย้ำตรงส่วนนี้ขึ้นมานะคะ ร่วมมือกับเทศบาลท้องถิ่นในการแยกขยะต่างๆค่ะ และเรื่องของ อี วี Shuttle นะคะ ซึ่งสิ่งนี้จังหวัดขอนแก่นทำมานานแล้วหลายปีนะคะ ใช้พลังงานสะอาดในการเดินทางร่วมกันค่ะ ในเรื่องของ Co-investment ค่ะ เรามีการลงทุนร่วมกับภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น buyer seller ต่างๆนะคะ เพื่อให้เป็น Festival Economy Engine ตัวอย่างเช่นนะคะเมื่อวานนี้เราได้มีการพูดถึง แอล วี Fund นะคะ หรือ Vuitton Fund ซึ่งทางคุณสุรเดชเนี่ยได้มีการไปหารืออย่างเป็นทางการ รวมถึงเครือข่ายภาคส่วนต่างๆนะคะ ที่จะร่วมมือในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เจรจาให้เกิดธุรกิจเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงแบรนด์ที่เป็น streetwear ที่จะขยายโอกาสให้ผ้าไหมสร้างโอกาสให้แก่คนอื่นๆ เยาวชนรุ่นอื่นนะคะ ขยายเครือข่ายตรงนี้มากขึ้นค่ะ และหมอลำ Marketplace นะคะ ซึ่งตอนนี้มีเกิดขึ้นแล้วจริงๆใน Multiverse ที่บูธขอนแก่นค่ะ งานเทศกาลม่วนนี้นะคะ ถือเป็น digital backbone ที่สำคัญที่จะต้องวัดผลได้นะคะ เมื่อวานเราตอกย้ำเรื่องของการเก็บข้อมูลจริง เพื่อที่จะมาบริหารจัดการนะคะ งานเทศกาลและมีแอปพลิเคชัน รวมถึง ในการเก็บสะสมยอดเพื่อสร้างการรับรู้การมีส่วนร่วมของคนนะคะ มุ่งสู่การเป็น Data Driven Festival อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คะแนนเรื่องของ อี เอส จี นะคะมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีการเก็บข้อมูลนักท่องเที่ยว นักเดินทางกลุ่ม ไมซ์ นะคะ เพื่อที่จะมาลงทุนในกลุ่มนี้ค่ะ ม่วนไม่ใช่แค่เทศกาลนะคะ แต่เป็นโมเดลสร้างสรรค์ที่เราจะต้องขายได้ ขยายได้ และวัดผลได้จริง พร้อมขยายสู่ระดับประเทศและสากล เมื่อเรามาลงรายละเอียดใน Action Plan นะคะ ม่วนถือเป็นแฟรนไชส์โมเดลแรกของกลุ่มในประเทศไทยนะคะ ที่จะเป็น Fest เอ่อ Festival Economy ค่ะ มี branding พร้อมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำตัวนี้มีระบบจัดการพร้อมขยายนะคะ แอปพลิเคชัน dashboard ต่างๆ รองรับการ co-license ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สร้างโมเดลเมืองสร้างสรรค์นะคะ ไอ พี City Model รวมถึงมี Legacy ส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไปในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมการสืบสานต่อยอดภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะคะ รวมไปถึงโมเดลการสร้างเศรษฐกิจ ศูนย์วิจัย นวัตกรรม นักสร้างสรรค์ นักออกแบบ และ Business Matching นะคะ จะรวมศูนย์อยู่ที่อาคารของมิตรผลนะคะ ร่วมรายละเอียดร่วมกันในส่วนนี้และก่อให้เกิดการต่อยอดอย่างเป็นรูปธรรมและเป็นไปได้ รวมไปถึงนโยบายนะคะ ที่ทางจังหวัดจะบรรจุนะคะ อยู่ในรายละเอียดของแผนทางจังหวัดและขอนแก่นเองนะคะ เราขอเป็นตัวแทนประเทศไทย ในฐานะที่เราส่งเสริมเทศกาลในเรื่องของผ้าสิ่งทอโดยเฉพาะผ้าไหมนะคะ และสิ่งทอที่เกี่ยวข้อง รวมถึงดนตรีพื้นบ้านค่ะ เรายินดีเชิญชวนทุกจังหวัดในประเทศไทยนะคะ มาร่วมและจอยกันในเทศกาลนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอนแก่นเองเราพร้อมเป็นเมืองเทศกาลระดับโลก พร้อมทั้งคน พร้อมทั้งเมือง โมเดล ความมุ่งมั่นที่วัดผลได้จริงนะคะ เราชาวจังหวัดขอนแก่นทุกภาคส่วนนะคะ พร้อมเป็นศูนย์กลางไมซ์และซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย โครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานทั้งหมดนะคะ ทุกท่านได้เห็นแล้วในคลิปวิดีโอนะคะ และตลอดระยะเวลาการ pitching ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ คิดว่าทุกท่านมีข้อมูลและสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านได้แน่นอนว่าเราจะเป็นเมืองแห่งเทศกาลระดับนานาชาติได้นะคะ รวมถึงสถาบันการศึกษาไม่ว่าจะเป็นระดับโรงเรียนอนุบาลนะคะ เยาวชนนะคะ ประถมมัธยมมหาวิทยาลัย ตรงนี้เราพร้อมส่งเสริม รวมถึงมีศูนย์วิจัยที่สร้างองค์ความรู้ในเชิงลึก สร้างนวัตกรรมนะคะ เพื่อจะต่อยอดเรื่องของผ้าไหมและหมอลำไปสู่ระดับนานาชาติค่ะ และสุดท้ายนะคะ แน่นอนไม่ว่าจะเป็นผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเทศกาลม่วนไม่ใช่แค่เทศกาลสีสันของอีสานเท่านั้น แต่เป็นเทศกาลของคนไทยทั้งประเทศค่ะ ในเรื่องของผ้าไหมสิ่งทอดนตรีพื้นบ้านและหมอลำค่ะ ขอเชิญผู้นำเสนอทุกท่านขึ้นมาบนเวทีพร้อมกันค่ะ
นี่นะคะโดยวันนี้นะคะทั้ง เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะยังเหลือเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาเหลือเวลาเหลือ เวลาเหลือเวลาเหลือเหลือเยอะเลย
โอ้โหถ้าเหลือเยอะเลยนะคะเราก็
เมื่อกี้บอกให้เปิดวิดีโอยาวๆก็ไม่ยอมเปิด
แล้วยังไงดีล่ะคะถ้าเวลาเหลือเยอะขนาดนี้
ก็จะได้อธิบายท่านกรรมการเพิ่มเติมครับขอนแก่นรู้ how to ครับ ประเด็นก็คือวันนี้เราดูงานมาเยอะในประเทศไทยแหละมีแต่แผนครับ ประเด็น how to เนี่ยหลายจังหวัดเนี่ยอาจจะลำบากแต่ขอนแก่นรู้เพราะเรารู้วิธีระดมทุนเมื่อกี้ผมพูดถึงเราทำในรูปแบบของสตาร์ทอัพใช่ไหมครับเหมือนกับของท่านเป็น seed fund เป็น angel fund ให้เราปุ๊บเนี่ยแล้วเรามีของอยู่แล้วเวลาเราขึ้นต่อเนี่ยที่อาจารย์ส้มอธิบายไปก็คือเราจะเก็บ Data ไปประมาณสองปี Data สองปีนั้นน่ะมันจะสามารถทำ white paper ได้ หลังจาก white paper ตรงนั้นน่ะเราสามารถนำ white paper ไประดมทุนได้ อ่ะระดมทุนยังไงก็คือว่าเราทำ white paper นั้นน่ะระดมทุนที่อเมริกาครับเราเคยทำมาแล้วหนึ่งร้อยกว่าล้านเหรียญสามารถทำได้เพราะฉะนั้นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยมันไม่ใช่แค่แบบเมื่อกี้ที่เราดูกันมันขาดเงินขนาดใหญ่ที่จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์และกระบวนการเพราะฉะนั้นผมคิดว่าขอนแก่นรู้กระบวนการในการทำและขอนแก่นสามารถพาซอฟต์พาวเวอร์โดยการยกตัวอย่างไหมหมอลำไปได้ แต่จังหวัดอื่นที่มีอยู่อย่างเช่น Battle อย่างเช่นจันทบุรีหรือสิบสองเมืองรอบตรงนี้ สามารถใช้โมเดลนี้ได้ครับผมคิดว่าใช้โมเดลนี้ไปด้วยกันได้โดยให้ขอนแก่นเป็นผู้นำทำไปก่อนและเราก็จะถอดบทเรียนให้ครับเราอยู่วิทยาลัยปกครองท้องถิ่น
ค่ะ
เราอยู่ที่มขอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถถอดบทเรียน Startup ไทยเอ้ย Soft Power as a Startup ไทยจะไปนอกประเทศได้อย่างไรผมคิดว่าความพร้อมของขอนแก่นคือตัวนี้ครับเพราะฉะนั้นเราระดมทุนมาแล้วตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องรถไฟฟ้ารางเบาที่ขอนแก่น สองหมื่นสามพัน ล้านกำลังระดมทุนกันอยู่เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะทำซอฟต์พาวเวอร์ที่ระดมทุนสำหรับจังหวัดขอนแก่นระดับ พันสองพัน ล้านผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับนี่ก็คือความพร้อมของขอนแก่นไม่ไม่เฉพาะเรื่องโครงสร้างไม่เฉพาะเรื่องความร่วมมือวันนี้เรามาสี่คนเหมือนเดิม ใช่ไหมครับเราพูดเรื่องที่เราเข้าใจเหมือนเดิมเราไม่เปลี่ยนคนพูดนี่คือความสามัคคีของขอนแก่นครับผมเพราะฉะนั้นศูนย์ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งขอบคุณมากครับ
ขอนแก่นขอบคุณค่ะ